พาดหัวข่าววันนี้ ประชาชนแห่มารับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนแบบใหม่กันคึกคัก เพื่อเตรียมไปกดเงินสดหรือรูดซื้อของใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แล้วจะรู้ได้อย่างไรว่า บัตรแบบใหม่แบบเก่าเป็นอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบนะครับ คึกคักประชาชนแห่รับบัตรคนจนแบบใหม่วันแรก ข่าวนี้จากอีจันครับ ประชาชนแห่รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบใหม่กันคึกคักวันนี้ 29 กรกฎาคม 2563 ที่กรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลังเปิดให้ประชาชนรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบใหม่ โดยประชาชนที่มานั้นต้องเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบเก่าอยู่แล้ว แต่ไม่สามารถใช้สิทธิประโยชน์ในบัตรได้เหมือนเดิม บรรยากาศวันนี้มีประชาชนทยอยเข้ามาติดต่อรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบใหม่จำนวนมาก ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุซึ่งมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการอย่างเป็นระเบียบ หากประชาชนท่านใดถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบเก่าอยู่โปรดตรวจสอบให้ดี เนื่องจากจะไม่สามารถใช้บัตรเดิมเพื่อรับสิทธิประโยชน์ใดๆได้อีกต่อ ต้องเข้ามาติดต่อขอรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบใหม่ที่กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังเท่านั้น โดยเตรียมหลักฐานคือ 1. บัตรประชาชน 2. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบเก่า แต่อย่าเพิ่งตกใจไป ใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบใหม่อยู่แล้ว หรือผู้ที่ใช้สิทธิประโยชน์ของบัตรได้ตามปกติ ท่านไม่ต้องเข้ามาติดต่อใดๆ และสามารถใช้สิทธิประโยชน์ต่างๆ ได้เหมือนเดิม จากการสอบถามผู้ที่มารับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบใหม่เล่าว่า ที่มารับบัตรใหม่ในวันนี้ เพราะใช้บัตรเก่าสแกนซื้อของไม่ได้ เลยโทรสอบถามเจ้าหน้าที่ถึงทราบว่าต้องมาติดต่อรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบใหม่ที่กรมบัญชีกลาง และจะรู้ได้อย่างไรบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นแบบใหม่หรือแบบเก่า 1. ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบเก่าเจ้าหน้าที่จะส่งเอกสารไปที่บ้าน เพื่อให้ท่านนำไปเปลี่ยนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบใหม่ที่ธนาคารสาขาใกล้บ้าน 2. สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบเก่า แต่ไม่ได้รับเอกสารใดๆหรือไม่สามารถใช้สิทธิประโยชน์จากบัตรได้เหมือนเดิม ต้องเข้ามาติดต่อขอรับบัตรใหม่ที่กรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลังเท่านั้น 3. สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบใหม่ และใช้สิทธิประโยชน์จากบัตรได้ตามปกติ ท่านสามารถใช้บัตรได้เหมือนเดิม หากมีข้อสงสัยติดต่อได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โทร 021092345 เพื่อสอบถามว่าท่านเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบใหม่หรือแบบเก่า สุดท้ายนี้ขอขอบคุณสำนักข่าวอีจันครับ